ตลอด 2 สัปดาห์ทีมสัตวแพทย์จะร่วมกับผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนระดมกำลังเข้ารักษาช้างพังสยามที่บาดเจ็บขาหน้าซ้าย นั้นหักแล้วก็ถูกส่งโรงพยาบาล ช้างที่จังหวัดลำปางนะคะแต่ว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้เพราะช้างพังสยามล้มลงอย่างสงบช่วงค่ำวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา เพจ Facebook โรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางได้โพสต์ถึงกรณีช้างพังสยามล้มและมีประชาชนมาแสดงความเสียใจและก็ให้กำลังใจทีมงานทุกคนจำนวนมากสำหรับช้างพังสยามนะคะเป็นช้างของปางช้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุช้างเหยียบกันขณะที่ลงเล่นน้ำจนขาหน้าข้างซ้ายหักแล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ทีมสัตวแพทย์ค่ะได้หารือแล้วก็เตรียมวางแผนการรักษาเริ่มตั้งแต่การเอ็กซเรย์บาดแผลทำการผ่าแล้วก็ตัดเอาเนื้อที่ตายออกรวมไปถึงเศษกระดูกที่ยังหลงเหลือออกก่อนที่จะใส่เฝือกให้ช้างแต่ด้วยมีอาการแทรกซ้อนจึงทำให้ช้างล้มเมื่อคืนที่ผ่านมาท่ามกลางความเสียใจของทีมสัตวแพทย์ที่ให้การรักษาค่ะ